こんにちは皆さんใครอยากเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นมาฟังทางนี้ค่ะ เป็นคลิปเรียนออนไลน์นะคะ เรียนตามคลิปสั้นๆ เข้าใจง่าย มีหนังสือควบคู่ให้ด้วยนะคะ เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยจ้า เล่มที่หนึ่งนะคะ จะประกอบไปด้วยการเรียนตัวอักษรนะคะ มี สอง แบบเลยก็คือตัวอักษรฮิรางานะแล้วก็คาตาคานะนะคะ ซึ่ง สอง เล่มในหนึ่งเดียวเลยนะคะ ในคลิปเรียนของเรานะคะเซนเซก็จะมี trick ให้พวกเราจำตัวอักษรให้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ มีวิธีเขียนแล้วก็วิธีสะกดคำต่างๆ เป็นหลักการอ่านนะคะ และมีแบบฝึกเสริมแต่ละบทด้วยให้เราเข้าใจแล้วก็ฝึกจำมากยิ่งขึ้นค่ะ เล่มที่ สอง ก็คือพูดญี่ปุ่น and grammar หนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะเริ่มฝึกพูดแล้วก็แต่งประโยคอย่างง่าย สามารถใช้ชีวิตประจำวันเบื้องต้นได้เลยนะคะ ซึ่งบทเรียนเยอะมากนะคะ เป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้แล้วก็นำไปใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ เล่มนี้หนามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปเรียนถึง หกสิบเก้า คลิปเรียนเลยนะคะ คุ้มมาก เล่มที่ สาม นะคะก็คือพูดญี่ปุ่น and grammar สอง นั่นเองนะคะ เล่มนี้ก็จะฝึกพูดฝึกแต่งประโยคที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจหลักการพูดนะคะ แล้วก็ตามหลักการเวลาต่างๆด้วยนะคะ ปัจจุบันอดีตอนาคตนะคะ รู้จักการผันในภาษาญี่ปุ่น เราจะรู้แล้วก็เข้าใจนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ทั้งสองเล่มนี้นะคะ จะมีคำอ่านภาษาไทยแล้วก็ตัวโรมันจิภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ มีคลิปเรียนประกอบทุกหน้านะคะ เป็นคลิปสั้นๆ เข้าใจง่าย รับประกันเรียนด้วยตนเองก็เข้าใจค่ะ ความรู้เยอะมากๆนะคะ อยู่ในระดับ เอ็น ห้า ถึง เอ็น สี่ ต้นๆนะคะ ก็ตีตีไปอยู่ที่ เอ็น ห้า นะคะทุกคนสามเล่มนี้นะคะจะเหมาะกับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นมากๆเลย ใครอยากเริ่มอ่านออกเขียนได้นะคะ คุณก็เริ่มเรียนตัวอักษรไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากลองฝึกพูดก่อนนะคะ ก็สามารถเรียน สอง เล่มนี้ไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าเขามีตัวอ่านภาษาไทยแล้วก็ตัวโรมันจิให้ด้วยนะคะสามเล่มนี้นะคะ จากที่จากที่คิดว่าถูกมากๆในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะคะเซนเซยังลดให้อีกเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ตามคลิปของเซนเซได้เลยนะคะ เข้าได้ทั้ง สาม กลุ่มนะคะ แล้วก็ได้หนังสือฟรีด้วย ส่งฟรีด้วยนะคะ จ่ายจบทีเดียวนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วใครอยากคุ้มแถมได้ภาษาญี่ปุ่นจุกๆนะคะ สามารถมาสมัครเรียนกับเซนเซได้เลยนะคะ อาหารราคาแล้วตกแค่คลิปละประมาณ แปด บาท ซึ่งมีเอกสารการเรียนให้เราด้วยแบบนี้นะคะ คุ้มมากๆ ไม่เรียนไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ一緒に日本語を勉強しましょう。
ใครสนใจเรียนกับเซนเซ สมัครมาที่ไลน์หรือว่าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ